ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับการท่าเรือ เอฟซีครับประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านรสนาดูบุญญากวางโซมาไพครับสิงห์เชียงรายครับแยกทางกับทางด้านฟิลิเป้เวโลโซทั้งฝั่งของราชันโคขาวครับประกาศปล่อยสองแข้งออกจากทีมครับก็คือตาอัวและทางฝั่งของทางด้านเดนิสบูดิโลช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้ประกาศแยกทางกับนักเตะรวดเดี่ยวครับก็คือสิบคนทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟซีครับได้ทำการเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านเนติพงศ์พี่ชายของทางด้านจักรพงษ์แสนมะฮุงครับเข้าไปร่วมทีมทางฝั่งของทางด้านมาขนองศึกครับได้จัดการต่อสัญญากับทางด้านกัปตันมอสครับลุยต่อในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ มาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ เก้า เดือนมิถุนายนของช่วงแรกวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสลีแฟบริกันเลยครับประเด็นของข่าวสารเล็กของวันนี้ครับเราขอขยับมากันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลลีกที่หนึ่งในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยครับกับทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟซี ได้จัดการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับเมื่อได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวรสนาดูบุญญาอดีตดาวซัลโวรีโวไทยลีกรวมทัพอย่างเป็นทางการครับเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านรสนาดูบุญญานั้นครับกองหน้าวัย สามสิบสาม ปีครับมีส่วนสำคัญช่วยบุรีรัมย์คว้าทริปเปิลแชมป์มาครองครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม คว้าแชมป์รีโวไทยลีกได้อีกหนึ่งสมัยก่อนที่สมัครสัญญากับทางด้านปราสาทสายฟ้าครับและก็ได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับการท่าเรือในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เลยครับและนอกจากนี้ครับทางฝั่งของทางด้านดูบุญญานั้นครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรครับเคยคว้าดาวซัลโวรีโวไทยลีกมาแล้วหนึ่งครั้งกับทางด้านตราด เอฟซี ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า และก็ยังเคยเล่นในกับทางด้าน พี ที ประจวบและบุรีรัมย์มีสถิติลงเล่นในไทยลีกทั้งหมดรวม แปดสิบสอง นัดยิงไปถึง ห้าสิบเอ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับและสัปดาห์หน้าลอสนาดูบุญญานั้นอีกครับผ่านประสบการณ์ค้าแข้งในยุโรปมาแล้วครับทั้งที่ฝรั่งเศสเบลเยียมและสกอตแลนด์ครับรวมถึงในลีกของทางด้านประเทศจีนครับนอกจากนี้ครับยังเคยมีชื่อติดทีมชาติอย่างทางด้านกีนีมาแล้วสองนัดครับลงเล่นในเกมระดับฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนแอฟริกาอีกด้วยเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับแยกทางกันเป็นเชียบเลยครับทางฝั่งของทางด้านลำพูนวอริเออร์ประกาศปล่อยทางด้านตาอัวเฟเรราดอสซานโตสครับและทางฝั่งของทางด้านเดนิสมูริโลครับออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทัพราชันโคขาวนั้นครับยังกล่าวขอขอบคุณทั้งสองนักเตะเลยครับว่าขอขอบคุณตาอัวเฟเรราดอสซานโตสและเดนิสบูริโลสองตัวลูกชาวบราซิลครับที่ตั้งใจและทุ่มเทครับให้กับสโมสรมาโดยตลอดพร้อมกับอวยพรครับให้ทั้งคู่นั้นครับประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลต่อไปอีกด้วยเลยครับ และสัปดาห์หน้าลำพูนวอริเออร์นั้นครับก็ได้ประกาศแยกทางกับนักเตะอย่างต่อเนื่องครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายช่วงนักเตะในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กันเลยครับประเด็นที่สามครับอีกหนึ่งทีมครับที่ได้ประกาศแยกทางไปครับก็คือทางฝั่งของทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านฟิลิเป้เวโลโซครับอย่างเป็นทางการครับหลังเจ้าตัวนั้นครับได้หมดสัญญากับทีมพอดีนั่นเองนะครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางสโมสรนั้นครับยังขอขอบคุณเช่นกันเลยครับกับแข้งชาวบราซิลรายนี้เลยครับก็ต้องขอขอบคุณและรู้สึกดีครับที่ได้เข้ามาเป็นรวมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ด้วยกันครับและก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางเลยครับโดยสัปดาห์ฟิลิเป้เวโลโซนั้นครับในวัยสามสิบปีครับลงเล่นในกับสิงห์เชียงรายนั้นครับไปแล้วสิบหกนัดยิงไปแปดประตูกับทำไปอีกสามแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราขอขยับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยครับเอามาฝากกันทุกครั้งครับแยกทางกันอีกแล้วครับเมื่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับประกาศแยกทางกับพร้อมกับขอขอบคุณสิบนักเตะครับเป็นที่เรียบร้อยครับหลังสิ้นสุดสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับสิบนักเตะที่ถูกทางด้านช้างเผือกปล่อยไปครับประกอบไปด้วยทางฝั่งของทางด้านรณพีเชยคำดีทศพลชมชน การทพงศ์บรรดาศักดิ์ปฐมทัศน์สุดประเสริฐอำนาจพรมลประเสริฐพัฒน์สร้อยมาลัยวรยุทธ์กล่อมนาคกิติพงศ์บัวทองธนิสรไพบุตรกิจเจริญและทางด้านต่อศักดิ์สะอาดเยี่ยมเลยครับและนอกจากนี้ก็ต้องฝั่งของทางด้านเชียงใหม่นั้นครับยังขอขอบคุณทั้งสิบคนเลยครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานอย่างหนักและความเป็นมืออาชีพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับโดยทางสโมสรนั้นครับต้องขออวยพรครับนักเตะทุกคนครับโชคดีในเส้นทางอนาคตต่อไปครับหวังว่าสักวันฟุตบอลครับจะนำพาพวกเรามาเจอกันอีกครั้งนั่นเองเนี่ยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับถือว่าเสริมทัพกันอย่างดุเดือดเลยครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ครับทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองครับในฤดูกาลนี้ครับได้เปิดตัวทางด้านเนติพงษ์แสนมะฮุงครับกองหลังจากนครศรีครับเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าอาร์ตนั้นครับในวัย ยี่สิบแปด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับย้ายจากทัพอุทัยครับมาอยู่กับนครศรีในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ได้ลงเล่นในไทยลีกสองครับไปเพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้นครับก่อนที่จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพฉลามชลรายที่สามครับต่อจากทางฝั่งของทางด้านสันติภาพรัฐนิยมนพคุณคตุลในยุคของทางด้านโค้ชกอบพิภพอ่อนโมครับกุนซือคนใหม่ของทีมนะครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านเนติพงษ์แสนมาหุงนั้นครับเป็นพี่ชายแท้ๆของทางด้านเจ้าโอ๊ตจักรพงษ์แสนมาหุงในรับของชลบุรีครับส่วนประวัติการค้าแข้งของทางด้านเนติพงษ์นั้นครับเคยเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลอุดรธานี เอฟ ซี เชียงใหม่ เอฟ ซี ชัยนาทฮอนบิลพัทยายูไนเต็ดอุทัยธานี เอฟ ซี และนครศรียูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดเลยครับประเด็นปิดท้ายก่อนนี้ครับขอไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรแพร่กันหน่อยครับได้ประกาศต่อสัญญากับทางฝั่งของทางด้านกัปตันมอสครับหรือทางฝั่งของทางด้านรภพวิทย์สุทธเสนครับกองหลังกัปตันทีมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในศึกไทยลีกสองต่อไปเลยครับ โดยแข้งวัย สามสิบสอง ปีนั้นครับก็ถือเป็นแกนหลักครับในแนวรับตลอด สอง ปีที่อยู่กับตนานมาร์คคนองศึกเจ้าตัวลงช่วยทีมไปแล้ว ห้าสิบห้า เกมครับในลีก ห้าสิบ นัดถ้วย ห้า นัดทำไปได้ สอง ประตูก่อนที่จะได้รับการต่อสัญญากับทีมต่อไปเป็นปีที่สามในที่สุดเลยครับและสำหรับฝั่งฝั่งของตนานกัปตันมอสงานครับหรือทางฝั่งของตนานรพวิทย์สุทธาเสนนั้นครับถือเป็นนักเตะคนที่เจ็ดครับที่ทางแพร่นั้นครับได้ประกาศต่อสัญญาให้อยู่ช่วยทีมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปนั่นเองเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ